สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาทำ challenge ตามใจยูยะ1วันเว้ยโดยการที่มันจะขออะไรจากผมก็ได้ภายใน1วันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยและที่สำคัญนะครับฝากกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับโอเคทุกคนงั้นเราไปรับชมคลิปกันเลยกันดีกว่าไปกันเลย ยูยะ
ฮะ
กูมี challenge มาให้ทำเว้ย
challenge อะไร
ถ้าเกิดว่ามึงฆ่าคนได้สักคนใช่ป่ะในเกมกูยอมแบบตามใจมึงทุกอย่างหนึ่งวันเลยเว้ยเอาป่ะ
หนึ่งวันเลย
ทำได้ป่ะใช่ถ้าเกิดว่าแบบมึงฆ่าใครได้แบบในเกมอะสักคนหนึ่งอะกูแบบยอมทำตามมึงแบบทุกอย่างหนึ่งวันเลยเว้ยอะไรก็ได้
อ่ะฮะ เอ้ยพูดแล้วนะพูดแล้วนะ
ใช่พูดแล้วสัญญาโอเค
รอเลย
ฆ่าคนให้ได้แล้วกัน
ของข้าบอกไว้ก่อน
มาดิมา
ก็มาดิมา
เลือดพี่มันร้อน
อย่าห้ามพี่ไอ้น้อง
เฮ้ย
ไอ้น้องไอ้น้องกระลอนน้อน
เฮ้ยแล้วแต่นนดิยะเฮ้ยแบบนี้แบบเข้ามากกว่า
อะไร นะครับน้องนั้นเรื่องข้างหน้ามีตัว
เฮ้ย มีตัว
น้องหนึ่งไปทาเลนต์อะไรนะ
ไม่เห็นได้คิวเลย
นี่นี่ดูศพมาดูศพมาเบิ่ง
ไหนมั่ว
มาเบิ่ง
ไม่ใช่
ไม่เอา อยาก
โอเคงั้นเก็บหมวกให้ดูหน่อยถ้าแน่จริงอ่ะไหนเก็บหมวก
อะไรย่าเหลี่ยม
ไหนเก็บหมวกสองให้ดูหน่อย
นี่
เฮ้ยเก็บได้ว่ะโอเคยอมตามใจหนึ่งวันเรายอมแล้ว
ไหนลองแบบหมอบดิ
อ่ะ
เอ๊ะหาพื้นสามรอบปฏิบัติ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
ทำกูเหมือนหมาเลย
เอ๊ะทำดีครับ
<laughs> ทำกูเหมือนหมาเลย
ไม่ทหารคือทหารไม่ใช่หมามาต่อย
อ๋อ โอเคเป็นทหารแต่เราจะปกป้องนายเองเว้ยมีอะไรให้เราทำต่อ
ใช่ โอเคครับ
เน็ตใครปิงอะ
เน็ตคอย
เฮ้ยเน็ตเจ้าเหรอ
ได้เน็ต มีสโคปสี่ป่ะขอหน่อย
ไม่มี
มีของแต่งอะไรมั่งเอาไว้หมด
มีแต่ scope เนี้ยเนี่ยเมื่อกี้เจอตรงเนี้ย scope จากความร้อน
เอามาให้หมดเอามาให้หมด
scope จากความร้อนแต่จริง
มีของอะไรอะเอามาให้หมด
<laughs> อ่ะเรามี scope สี่
เอายามา
เรามีจับสาม
น่ะเขาบอกไว้มี
<laughs> ขอโทษอันนี้เอาไปให้หมดยอมละ
โอเคโอเคดีว่าเขาเล็บนั้น
<laughs> แล้วดูให้เล่นอะไรเนี่ยโอ้ดูดี
เอาก็มีคนบอกจะตามใจ ก็เล่นอย่างนั้นแหละดีละ
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวรอบ้างโอเคครับผมยอม
การทำอะไรไม่ได้หรอก
<laughs> กลืนน้ำลายตัวเองได้แบบวันนี้ไม่เอา
อ่าเอาสโคปสี่ไปมาอุตส่าห์แลกให้
ไหน
มีปลายสามแหละอะ
เฮ้ยใจดีจังแฟนใครเอ้ยเพื่อนใครวะ
เพื่อนแบบเพื่อนการันสุดหล่อแต่ไม่เท่ายูยะ
ครับพ่อสุดหล่อ
อืม
<laughs> อย่าทำเสียงงั้นดิ
อยากขี่เป็นเด็กแว้น
มานี่เดี๋ยวขับเอง
ไปมานี่
<laughs> โอ้ดูแล้วแต่เราเป็นสกอยให้ก็ได้ถ้างั้น
ขึ้นมา
<laughs> ไปเลย
สกอยน้อยงั้นไง
มานี่เราทำอะไรให้ดูมานี่
ทำไหน
ลงมา ลงมานี่
ขึ้น
แล้วมันขับรถอ๋อ มันจะพาข้ามน้ำแบบรวดเร็วมันไม่ไปให้อ่ะ
ไปไหน ติด การันหนักไง
ไม่ครับมานี่แล้วก็ไปนู่น
เอ้ย
<laughs> ขอโทษ
แล้วแต่
เอา
โดดลงมา
โอเคครับ
โดดลงมานี่เป็นคำสั่งเอ้ย
ไม่นะเมื่อกี้แกล้งเฉยๆมันไม่เกี่ยวกับคำสั่งเลยนะแบบไม่ได้ห้ามเองเมื่อกี้
อ้าวก็แม่ครับพี่เป็นการตามใจ
ไม่ครับก็ตามใจไงแต่เมื่อกี้ไม่ได้สั่งนี่
ขึ้นไม่ได้ด้วย ไม่ต้องขึ้นว่ายน้ำไปฝั่งนู้นเลยไป
โอเคครับ โอ้ดูดิใจร้าย
ไปเลย
ดูดิเข้าใจ
ว่ายไปเลยนะ
ขอโทษ ขอโทษครับที่รักเอ้ยขอโทษครับเพื่อนสนิทชุบแป้งทอด
โอเคครับเพื่อนสนิทจุ๊บแมงทอด
ครับ
ว่ายไปอย่าบ่น
ดูดิถ้าเกิดเราตายอ่ะ
ตาย ตายเถอะ
ดูดิเขาโหนสลิงแล้วเขาให้เราว่ายน้ำดูดิไม่ยุติธรรมเลยขอ
ก็เมื่อกี้มันมีคนแกล้ง
ไม่ได้แกล้งก็ไม่ได้สั่งเองเมื่อกี้
มี บอ285มีตัวไปยิงมัน
กำลังวิ่งไปครับลูกพี่
โอเคครับลูกน้อง
โอเคครับลูกพี่
ตามลูกพี่มาครับลูกน้อง
ครับลูกพี่
พี่จะตายแล้ว
ครับผมกำลังไปครับลูกพี่
ตามมาครับลูกน้องก่อนที่พี่จะตาย
มันอยู่ตรงไหนครับลูกพี่เยส
ตายหนึ่ง
ตึงเกิน
เหลือบนเขา300เออ
โอเคครับลูกพี่
โอเคครับลูกน้องลูกน้องลูกน้อง อ้ายลิ้นพัน
กลัวตายแท้เอาจริงดิ
อืมแปลมันห้ามตายด้วย
โอ้ โอเคครับจะพยายาม 91
โอเคค่ะ
แต่สอง
เออ อ้าวมันอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงไอ้บอเจ็บเล่า ดาว
บ้านมีคนรัดด้วย
ไม่ได้ร้าจะมาใส่ร้ายดิไม่มีตัวอีกเหรอ
มี ตรงนั้นอะหน้าโกดัง
โอเค
ไปเอามันเก็บของก่อน
โอเคครับที่รักเดี๋ยวเราเขาก็นะเอ้ย ห้ามตาย
ไม่ตายเจอกันเดี๋ยวเจอกันเออ
เอ้ยห้ามตายนะ
กำลังไปช่วย
แตก
เชดการันก็ตึงโพด
ลูกพี่มาเต็มๆเลยครับ
ดูตัวครับคนมันเก่งก็เงี้ย
เฮ้ย ไม่อวยเลยปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่อวยได้ไหม
ไม่ได้
โอเคครับ
คนมันเก่งก็เงี้ยแหละ
เชื่อเดี๋ยวรอเถอะเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้ก่อน
พรุ่งนี้ทำไมหรอ
<laughs> เดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้ก่อน
เอ๊ะรู้แล้วขออะไรอีกดี
โอ้โหขออะไร
การันเห็นถังวะ
<laughs> เห็น
ถอดก่อนดิเออแล้วแต่ ไปดีกว่า
ก็เห็นทางไง
ไปละไม่อยากอยู่ใกล้แล้ว
โอ้มาก่อนแล้วไม่งอนนะโอเคครับทีนี้จะยอมตามใจทุกอย่างเลยจะไม่แกล้งจะไม่อะไรแล้วดีกันนะดีกันดีกันใช่
ไม่ค่ะ ใช่เปล่า ไหนแบบขอท่าหัวใจหน่อยดิ
นี่ รักนะครับ
ขอใช้คำว่ารักวัน หนึ่งจะได้ไหม
เฮ้ยเพื่อนรักเฮ้ยไม่ตัว
เน็ตปิง
นี่ไหว
ไอเน็ตปิง มันอยู่ไหนนะ
อยู่หน้าเราเลย
ห้ามตายนะ
โอเคครับจะไม่ตาย
เรียกว่าครับ
มันอยู่ตรงหลังเสาไฟฟ้า แล้วก็ตรงเราอีกตัวหนึ่ง เนี่ยตรงเนี้ย
เออหลอน
กำลังเก็บสองโคตรตึง
เน็ตปิง
โอ้โหเกือบตาย ช่วยหน่อย
เออ ห้ามตาย
<laughs> คงไม่ได้อ่ะ โอ้ยวิ่งติดอ่ะ